โดยอาจารย์ชูศรียันทิพย์คุณครูอาสาจังหวัดพิษณุโลกได้นำคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนวัดวังเป็ดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกร่วมใจสวดมนต์ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งทางโรงเรียนวัดวังเป็ดได้จัดกิจกรรมการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นประจำอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยในครั้งนี้นะครับมีนักเรียนห้องเรียนต้นแบบศีลธรรม สี่จุดศูนย์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวนกว่า สามสิบหก คน คณะคุณครู สี่ คน รวม สี่สิบ คน ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรคนละ สอง จบ รวมกว่า แปดสิบ จบครับ ซึ่งภาพของเยาวชนตัวน้อยๆที่ร่วมใจกัน ซึ่งภาพของเยาวชนตัวน้อยๆที่รวมตัวกันสวดมนต์ในครั้งนี้ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก แม้ว่าทุกคนจะยังสวดมนต์ไม่คล่อง แต่ก็ตั้งใจสวดมนต์ด้วยเสียงดังฟังชัด โดยในส่วนของนักเรียนและคณะคุณครูที่ร่วมสวดมนต์ในครั้งนี้ต่างกล่าวว่า จากการสวดมนต์ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทำให้มีความสุข และมีสมาธิกับการเรียนมากยิ่งขึ้น นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก และที่สำคัญอยากให้ทุกโรงเรียนได้จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ นอกจากนี้นักเรียนยังได้ร่วมกันนั่งสมาธิ การแสดงความเคารพปฏิสันถานคุณครู พร้อมทั้งเล่นเกมฝึกสติสมาทานศีลห้า ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะได้แข่งกันตอบปัญหา ความเป็นมาและความสำคัญของบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรอีกด้วยครับ